กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่ กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวันวานยังหวานอยู่ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ยหนูอ้อม
ป๋า ป๋าทำอะไรอ่ะ
พยายามออกกำลังกายลดเอวไงรุ่นแม่ใช้เนี่ยไอ้ที่ปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอย่างเงี้ย
เคยเห็นแต่อันนี้มันจะแตกอยู่แล้วนะคะ
ไม่ยอมหมุนเลยก็บอกว่าตอนนี้พระเอกในวงการเขาฮิตเรื่องการออกกำลังกายมากอยากจะ in trend ต้อง fit and firm บ้าง
อ๋อใช่ พระเอกเขาเนี่ยนะฮิตมากเลยวันนี้ก็เลยจัดพระเอกมา
ฮะ
fit and firm กันที่นี่เลยค่ะ
นั่นน่ะจะทับกันอยู่แล้ว อุ้ยอุ้ยไปดูไปดูไปดู
ปะปะปะ
ไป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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหนั่นปักปักกันมาเลยเนี่ย
นี่ไงวันนี้
รับกันมาเลย
วันนี้จัดไปเลยพระเอก
รับกันมาเลย
สามคนค่ะคุณซีคุณเวียแล้วก็คุณป้องค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ต้องบอกว่าอย่างนี้สามคนนี้เป็นหนุ่มที่รักสุขภาพมากดูได้จากความ
มี
fit and firm
ค่ะ
รู้มาว่าทั้งสามคนนี้ออกกำลังกายขั้นเสพติดเลยนะ
เออ
โอ้ยตอนนี้อ้วนครับ <laughs> ยังไม่ยังยังไม่ลีนออกเลยฮะ
นี่อ้วนขึ้นเหรอ เหมือนกันเหมือนกันสมัยก่อนมันก็ ตอนนี้ไม่ได้ lean ไม่ไม่ค่อยได้ lean เลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้
ครับ
lean เลย
ไม่น่าล่ะ มันถึงได้มารวมๆกันอยู่เป็นลูกเดียวเออคุณป้องล่ะคุณป้อง
เออ เออ
ครับก็เล่นไปเรื่อยครับเล่นเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อย
เล่นเพิ่มน้ำหนักเหรอ
เพิ่มน้ำหนักครับเล่นเป็นมีหลายแบบเนาะบางคน
นี่เล่น
อืม
อ๋อคือเล่นเวท
ผอมจากเป็นล่ำบางคนอ้วนมาเป็นล่ำอย่างเงี้ยแล้วแต่ผมก็จากผอมค่อยค่อยมีค่อย
อ๋อ ขอ
เหรอ
เป็นกล้ามอย่างเงี้ยครับ
เออ
อ๋อ แบบนั้นคุณคุณคุณเบียร์ล่ะ
เออเออ
ครับ คือจริงๆเนี่ยผมอยากจะ เล่นให้มันเหมือนกับว่า firm แต่ว่าไม่ใหญ่มากแต่ว่าแบบให้มันชัดให้มันชัดๆหน่อยให้มันดู
อืม ติดเลยเสพติดการออกกำลังกาย
ครับ ก็มันจริงๆมันมันมันเริ่มต้นจากการที่ที่ที่เหมือนกับว่าเป็นใบสั่งให้ผมเนี่ยฟิตหุ่นให้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับให้ดูเหมือนกับว่าไม่ก้องแก๊งอะไรเงี้ยพอเล่นปุ๊บเสร็จแล้วผลที่ได้มันคือ
ค่ะ ค่ะ
มีคนเอ่อผลตอบรับมันดีคือคนพูดถึงว่าเฮ้ยเวียดูดีขึ้น
ใช่
มันเลยติดคือแบบเฮ้ยมันดีขึ้นจริงๆเหรอครับพี่อะไรเงี้ยเราก็เลยเอ้ยเราอยากจะเก็บรูปร่างดีๆนี้ไว้ก็คือต้อง
อืม
เล่นตลอดครับ
ไอ้อย่างอย่างคุณเวียนี่ก็ต้องถือว่ามามาเริ่มฟิตเนสหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าเพราะว่าเป็น
มันเริ่มมาจากละคร
เล่นละครหรือว่าเรื่องงาน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วแล้วคุณป้องอ่ะ
คุณป้องด้วย
ก็
เกี่ยวไหม
ป่ะ
เหมือนกันครับตอนแรกจำได้เล่นละครเรื่องแรกเรื่องเลือดหงส์
ค่ะ
เวลาตัวเองเช็คเทปอะรู้สึกทุเรศตัวเองจริง
อืม
ทำไมมันเป็นยังไงเหรอ
คือมันผอมมากสมัยนั้นไว้ผมยาวๆแสกๆ
เป็นยังไงคะ
เออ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 
นิดๆอย่างนั้นแล้วก็ผอมๆแบบแล้วก็เลยจริงๆอะเวทเล่นมาตั้งนานแล้วแต่
อืม
ค่ะ
ก็ไม่ได้ถูกต้องจริงจังอะไรเล่นสมัยอยู่มหาลัยอยู่เกษตรอยู่มอเกษตรก็เล่น
อืม อืม
ครับ
ใต้ตึกอาคารจักรเล่นอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนกระทั่งพอมาทำงานพี่บอยก็เลยว่าไปเล่นเลยให้ให้มากขึ้นอะไรอย่างนี้
อ่าไปเล่นมีใบสั่งมีใบสั่งเหมือนกัน
ครับก็เหมือนกันพอเล่นแล้วก็เห็นผลมากขึ้นสุขภาพดีหุ่นโอเคใส่เสื้อผ้าแล้วก็มันเป็นงานด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ก็เลยว่าเออเล่นต่อมาเรื่องมาเรื่อยๆ
แต่ซีนี่เขาไม่ได้อย่างนั้นนะเขา
อืม
ครับ
เขาเริ่มมาเพาะกายเริ่มเล่น
จากไหนคะ
เล่นเวทเล่นอะไรเนี่ยเพราะว่าเขาอุบัติเหตุตอนเล่นละครไง
อ๋อเหรอคะ
ครับ
เออเขา
ใช่
ตอนนั้นเกิดอะไรคะ
เล่นบูใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
เล่นบูเรื่องลูกค้าเนี่ยแหละครับแล้วแล้ว
ค่ะ
เออ
ผมเกิดอาการบาดเจ็บแบบหัวไหล่หลุด
ไหลหลุด
อืม
แล้วทีนี้ตอนนั้นมันเรื้อรังแล้วมันรักษาไม่ถูกต้องกินยากินกินขาดขาดให้หายบ้างผังผืดขึ้นครับทำให้เกิดหัวไหล่ติดคืออาการหนักถึงขนาดว่า
อ๋อ
ผมหยิบก้อนหินแล้วเขวี้ยงมันไม่ได้ครับมันพอจะหลุดตลอดเวลาคือเหมือนเอ่อกระดูก
จริงอ่ะ เบ้ามันหลวมเงี้ยเหรอ
ใช่เบ้ามันหลุดออกจากเบ้าแล้วครับมันมีการฉีกขาด
ไปเชียงกงดิไปเชียงกงซื้อลูกหมากใหม่ฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เครื่องยนต์โอ้โหเอาคนละอะไรไปซื้ออะไรอย่างนั้นได้ไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แต่ว่ามันดูตรงกันข้ามเลยคุณถึงขั้นแบบว่าไอ้ยกจะคว้านก้อนหินไม่ได้แต่คุณมาฟิตเนส
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ได้ไงแล้วมันยังไง
มันมันต้องรักษาควบคู่ยังไงฮะผมนี่ใจใจใจจะยากกว่าคนอื่นเขามากเลยฮะตอนแรกๆเนี่ยที่ไปยกพอไปเจอพี่ใหญ่เนี่ยคือหัวไหล่
นานไหม พี่พี่ใหญ่นี่คนนี้นะสวัสดี
ใช่พี่ใหญ่ผมฮะ
อ่ะเชิญเชิญค่ะเชิญค่ะพี่ใหญ่สวัสดี
ครับพี่ครับสวัสดีครับอ่า
เทรนเนอร์ผมเองฮะครับ
ค่ะ
ตอนแรกไปเจอตอนแรก
พี่ใหญ่ดูแลใครบ้างเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ดูแลใครบ้างวี เวียด้วยไหม
เวีย ครับ
กับกับกับคุณนี้ซีนี่เนี่ย
กับซี
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ทั่ววงการแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวจะเข้าไปเล่นฟรีบ้างนะฮะครับ
อ๋อ เฮ้ยไม่มีฟรีเขาไม่มีฟรีเดี๋ยวก่อนแล้วไงแล้ว
อ๋อ
ครับ
ไงเดี๋ยวผมอยากรู้ว่าคือพอเขา train แล้วแบบมันทำให้ดีขึ้นเลยเหรอ
ใช่คือไปไปตอนไปพบพี่ใหญ่นี่พี่ใหญ่เห็นแล้วหัวไหล่ผมแบบเบี้ยวฮะเบี้ยวเลย
อะไรเขาบิดไปข้าง
เบี้ยวเลยครับ
ผมผมไล่บิดไปข้างหนึ่งนี่เราเราทำให้เขากลับมาอย่างนี้ได้โดยการด้วยการไปไปไป
ครับ
weight training เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สามารถเลยพี่
คือมันมีหลายระดับ weight training หลายคนมองว่าเป็นยกน้ำหนัก
เออใช่
ที่จริงไม่ใช่ครับ
มันเป็นยังไง
มันมีระดับแรกๆเบาๆเนี่ยก็ระดับกายภาพ ต่อจาก rehab ออกมาจากโรงพยาบาลอาจจะมากายภาพเบา
ครับ ฮะ
อืม
ๆเพื่อสร้างกล้ามเนื้อรอบๆ ให้กล้ามเนื้อส่วนนั้นได้ออกกำลังกายสักพักหนึ่งแล้วเพิ่มน้ำหนักเพื่อให้กล้ามเนื้อรอบๆแข็งแรงขึ้น
ฮะ ฮะฮะ
แล้วเราก็ค่อยๆทำ
อืม
อ๋อ
ขึ้นมาเรื่อยๆจนมันเท่ากันแล้วก็ความแข็งแรงเพิ่มเราก็เพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นมาทั้งหมด
กว่าคุณจะหายหลายเดือนไหม
ถ้าถ้ารวมจริงๆผมว่ามีมีเป็น
เจ็ดปีเจ็ดปีครับ
<laughs> เจ็ด ผมว่ามีเป็นปีฮะจริงๆ
นานไป
เป็นปีเหรอ
ผมว่าหน้าหน้าเป็นปีแต่ว่าตอนที่เรายกลมเปล่าครับตอนแรกๆคือคน
ฮะ
ยกลมเปล่าคืออะไรฮะ
ลมเปล่าครับ ไม่มีไม่มีน้ำหนักเลย
นี่อะไร
ให้มือเปล่า
อ๋อ
ทำไงทำไงนะ
คือคือนั่งมันจะมีเก้าอี้มันต้องนั่งแล้วก็
อ่าสมมตินั่ง
ยกเพื่อเพื่อเพื่อใช้กล้ามเนื้อส่วนที่มันฝ่อไปครับคือมันบาดเจ็บไม่อย่างเงี้ยครับทำอย่างเงี้ยให้มันมีการ
เงี้ยเหรอ ขยับ
กล้ามเนื้อส่วน
ยืด
ให้มันให้ได้ออก
นั้นได้ใช้แต่ไม่ได้เหวี่ยง
ยืด
กำลังกายให้ออกกำลัง
อย่างนี้นะฮะก็คือ
อ๋อให้มัน
ออกกำลังกล้ามเนื้อส่วน
ให้เนี่ยอยู่
ได้ออกกำลัง
นั้นครับ
อย่างเงี้ยครับวันละสิบเซตเซตละสิบสองถึงสิบห้านะพี่อยู่
อ๋อ
อ๋อ
ประมาณสามถึงสี่เดือน
นี่ก็เป็น weight training ละ
เอาเลยฮะ
ประมาณสามถึง
อ๋อ
อันนี้เป็น weight training ได้แล้วนะฮะ
สี่เดือน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ปะ
ก็มันน้ำหนักลมเลยนะ
ไม่แต่กล้ามเนื้อมันบาดเจ็บอยู่นะฮะมันมันก็ได้การ
จาก คือคือต้น
ของเขาก็ได้แค่
ยืด
แขนเราคือน้ำหนักครับ
นี้ไง
ครับ
อืมแขนเราคือน้ำหนักเอง
ใช่ครับ
ผมอยู่ก้มเนี้ย
อ๋อ
ครับ
เหมือนเหมือนคน
ฉันอยากวะ
ใช่ฮะเป็นอย่างนั้นเลย
ลักษณะคล้ายกอริลลาจะโมโหหรืออะไรสักอย่าง
เออ ป๋าทำอย่างนี้อีกนิดนึงทุบเข้าไปทุบเออ ใหญ่มาก
เดี๋ยวให้ให้ ให้โชว์วิธีการเสริมหน่อยได้ไหมเดี๋ยวให้พี่ใหญ่บอกนิดนึงเล่นมันได้ประโยชน์ตรงไหนหรืออะไรยังไงจะจะจะเอาใครที่เล่นเล่นตรงไหนก่อนเอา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 พี่เวีย
ไหนก่อนครับ
พี่เวียก่อน
ก่อนไหม
ครับ
พี่เวีย เอ๊ะเราเล่นเวทมากๆแล้วเข่าเราจะขึ้นอย่างนี้ไหมครับ
ครับไม่เกี่ยวครับ
ไม่ใช่
จั๊กจี้ไหม
ผมชอบตอนผู้หญิงมาขอนับอะครับ
มีการขอนับเขาด้วย
ก็นับกันนานอ่ะ
เออให้มันได้อย่างนี้สิ
มาเดี๋ยวครับนี่คือท่าอะไรครับพี่ใหญ่
อ่ะ
นี่นี่เรียกว่า incline dumbbell curl
อิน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 อะไรนะพี่ Incline
incline incline dumbbell curl
Incline dumbbell curl
incline dumbbell
หงายหน้ามือนะครับ
หงายหน้ามือ
ครับผมครับนี่ครับ
อ่าแล้วศอกไม่มาข้างหลังข้างล่าง
มันมันมันได้มันได้อะไรมันได้อะไรพี่พี่ใหญ่
กล้ามเนื้อหน้าแขนครับ
ทำเนื้อหน้าแขนอ๋อให้ให้
นี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะ
ให้ biceps biceps ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
เบอร์เสร็จนี่ฮะ
ตรงนี้
คือเราเล่นท่านี้แต่ใช้น้ำหนักเท่าไหร่ก็ได้อย่างงี้ป่ะพี่แล้วแต่คน
เท่าที่ได้ครับ
เท่าที่ได้นะ
ใช่ครับ
โอ้ยอย่างนี้ weight training นี่เรา
จริงๆแบบนี้เราเองไม่ได้นะมันต้อง
เองไม่ได้เลยนะ
อันนี้อันนี้สำคัญจริงๆนะครับอย่างผมกายภาพเนี่ยมากับพี่ใหญ่คือจริงๆแล้วมันคือน้องๆหมอเลยนะครับ
จ้าฮะ อืม
คือมันอารมณ์
มันนี่ใครฮะ
มันหมายถึงว่าทฤษฎีวิธี
อ๋อ
ลักษณะ
การทำ
ทฤษฎีอ๋อครับครับ
เออเออ
น้องๆหมอเลยฮะจริงๆมันขนาดนั้น
ครับพี่ใหญ่ผมถามนี่ไอ้นี่ทำไมมึงงุ้งงักงุ้งงักอย่างเงี้ย
เออเพื่อเพื่ออะไรคะ
เขาทำงอนิดหนึ่งเพื่อให้การจับของเหล็กเนี่ย
ฮะ
ไม่ไม่แบจนทำให้ปวดด้านในของแขน
อ๋อ
เหรอ
ปกติถ้าจับคานตรงเนี่ยมันผิดธรรมชาติเรา
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
เมื่อออกกำลังมันจะไปโดนด้านเดียวแล้วไปบิดกับข้อมือ
อ๋อต้องงององออย่างงี้
ใช่ครับไม่นั้นข้อมือกับปลายกับต้นแขนมันจะบิดกันไหนมา
อ๋อ อ่า
เขาเลยทำให้เอียงนิดหนึ่ง
อะไร
อ่ะ
อ่ะโอ้ยอ๋อยัง
อะไรฮะยังค่ะ
อะไรฮะอันนี้ท่าอะไรพี่
แต่นี่ท่าจะน่ารักมากเลยนะฮะถ้าใครหลับตาแล้วไปฟิตเนสผมจะได้ยินเสียงคือเวลายกมันต้องออกเสียงครับ
เอาเหรอ
ครับมันต้องออกเสียงเพราะมันเพราะร่างกล้ามเนื้อมันต้องการออกซิเจน
จริงป่ะ
จริงๆนะฮะ
แล้วออก pressure ครับ
จริงอัน
ถามจริง
ต้องการออกซิเจนจริงๆครับเรื่องจริง
นี้จริงๆหรือว่า เหรอฮะ
เหรอ
คือ
ที่เขาชอบแบบอื้ออื้ออะไรอย่างเงี้ยอ๋อเหรอฮะ
คือเราเรา คือเราทรมานด้วยแล้วก็แบบมันเป็นการที่ช่วยในการที่แบบ ให้เรายกได้ด้วยครับงั้นเวลาออกเสียงมันก็จะแบบอ้า
อืม
แล้วพี่ใหญ่จะมา save ด้านหลังด้วยแล้วเราหลับตาแล้วเหมือนผู้ชายกำลังทำอะไรกันอยู่
ด้วยเหรอ
เราถ่ายครบทุกคนนะข้างล่างไม่ถ่าย
สักอย่าง ใช่ฮะ พอพี่ใหญ่จะพูดพอพี่ใหญ่ก็จะบอกอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงครับซีครับ
เอ้ย
คือเหมือนบิ้วเราช่วยเรา
อันนี้ อันนี้อันนี้เรื่องอะไรพี่เรื่องอะไรเรื่องอะไรช่วยเรื่องอะไรช่วยเรื่องอะไร
หน้าแขนครับ
ช่วยเราแขก
เอาเหมือนกันเหรออ๋อตรงนี้นะ
ไม่นะ
ความแตกต่างคือมันมีการ
ใช่
compound ที่กล้ามเนื้อหลังด้วย
มันเป็นร่วมร่วมอ๋อร่วมกันร่วมกันร่วมกัน
รวมมาถึงกล้ามเนื้อหลังด้วยทำงานร่วมด้วย
ครับระวังครับระวังระวังโดนหน้า
หน้าแขน
อ่ะอ่ะป๋า
ครับ
กล้ามเนื้อ
ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ล่ะคะคุณจี
โอ้ผม
เฮ้ย
พี่พี่ผมนึกว่ายกงี้แล้วได้กล้ามเนื้อหน้าอกสิอีก
เอออยาก
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ครับ
รู้ว่ากล้ามเนื้อ
ไม่ใช่
คือมันต้อง
หน้าอก
ไปข้างหลังเหรอ
ใช่ครับ
ใช่มันต้องเป็นเป็นหน้า
อ๋อ
มาทำงานร่วมครับเป็น
แขน
หน้าแขนแล้วข้างหลัง
หน้าแขน
ใช่ครับ
คือที่พี่ใหญ่ต้องมาแตะนี่เพราะว่าเป็นการเพื่อไม่
อ๋อ
ให้ใช้หลังน้อยลง
ให้ ใช่ครับ
อื
ฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราโกงฮะ
ม
อ๋อเดี๋ยวโกงอ๋อไม่งั้น
ใช่เดี๋ยวโกง
ใช่ครับ
เราจะเหวี่ยงขึ้นมาอย่างนี้อ๋
ใช่
ใช่ครับ
ก็เราเอาน้ำหนักมันไม่เยอะมากแต่เราโฟกัส
อ
แล้วก็เราจะถอยศอกมาเพื่อใช้
ก็คืออย่างเงี้ย
ครับ
ท่อนแขนด้านล่างช่วยด้วย
โอ้โหตึงเลย
ป๋า
อะไร
ตึงเลย
ป๋าต้องลองจัดไป
นี่เหรอ
ลองดู
ครับครับ
อันนี้เหรอ
ใช่
พี่พี่อันนี้หนักเท่าไหร่เนี่ยอันนี้หนักเท่าไหร่
ข้างละสิบปอนด์ครับตัวคานอีกสิบกิโลครับ
ข้างละสิบปอนด์ โอ้ย
สบายสบาย
ข้าง
ยัง
ว่าเสียแล้วว่าเจ็บหลังนะฮะ
ไหนยกสิคะ
ยกขึ้นมาลอยไหมลอยไหม
ยกสิคะ
ยกอยู่
ยกไม่ได้เหรอคะ
เฮ้ยมันมันหนักออก
อ๋อว่า
เกิดพี่ยกไปแล้วหลังพี่ดอกเมียไม่เชื่ออีกว่ามันออกถ่ายรายการ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
สลัด
อ่ะพี่ป้องพี่ป้อง
คุณป้องคุณป้องยกไงดิคุณป้องยกไงดิ
ดิฉันก็มาสนใจเรื่องลูกเรื่องเต้า
นี่นี่นี่คุณป้องยกไอ้นี้ผมอยากเห็นคุณป้องยกไอ้นี้
เก่งจนเหนียวแล้วเนี่ย
ฮะคุณป้องเสียวันนี้เลยเหรอคะ
เออยกอันนี้เลย
เออป้องเอาปะ
โอลิมปิกครับโอลิมปิก
อะไรคุณคุณป้องคุณป้อง
คือถ้าอันนี้อกอกบนใช่ไหมพี่ใหญ่
ใช่ครับ
อกบนเหรอ
ครับ
อกไก่ก็คล้ายอกไก่
เป็นส่วนนี้ครับแนวนี้ครับ
บนเหรอ ป้องไม่ออกเสียงอะนี่ป้องยกขาขึ้นมาทำไมล่ะ
มันจะแนบหลังหน่อย
อ๋อเหรอ
สองทีครับ
อีกสองที่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยนี่เล่นแป๊บเดียวตัวแดงเลยค่ะ
ทีเดียวครับ โอเคครับ
อ๋อ เอาละอ่าไว้พี่ป้องออกมาก่อนคุณใหญ่ผมถามนิดนึงแต่ละคนเนี่ยเวลาเราไปไปเล่น
ครับ
weight training หรืออะไรเงี้ยเราต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ให้เวลากับกับต่อวันหนึ่งเนี่ยนานสักเท่าไหร่
ปะ
ไม่เกินชั่วโมงครับ ที่เกินมากๆนี้ก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดว่ายิ่งออกกำลังกายมากมันกล้ามเนื้อได้เยอะขึ้นไม่
ครับ ครับ
ไม่ใช่
ก็ไม่มี
อ๋อเหรอฮะ
การกระตุ้นหรือสร้างกล้ามเนื้อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่การออกกำลังกายทั่วไป
ประโยชน์
อืม
อ๋อ
คือกระตุ้นในเวลาที่พอเหมาะน้ำหนักที่พอเหมาะ
คือเราใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็พอแล้ว
ใช่ครับ
ต่อครั้งหนึ่งที่เราไปหรืออะไรอย่าง
ใช่ครับ
อืม
นี้ใช่ไหม
สัปดาห์หนึ่งสองถึงสี่ครั้ง
เท่านั้นเองก็พอ
เวลาไป weight training กันคุณต้องทำอะไรบ้างหรือไปถึงก็เล่น weight เลย
ต้องออกกำลังกายหรือยัง
ให้ warm นิดหนึ่งเรา
ต้อง
ไงก่อนคะ
เล่น weight
warm นะต้องยืดเส้น
warm warm โดยวิธีการไหนฮะ
ยืดเส้นหนะครับ
warm กับเหล็กบ้างยืดยืด stretching บ้าง
อ๋อ
แล้วแล้วต้องออกกำลังกายก่อนไหมคะ
ต้องไปวิ่งก่อนไหมต้องอะไรก่อนไหม
เออ
ไม่ต้องครับ
อ๋อไม่ต้องเลยฮะออกมาถึงก็เราสามารถไปยืดไปอะไรแล้วก็
อ๋อไม่ต้อง จัดเลย
warm นิดหน่อย warm กล้ามเนื้อนิดหน่อยแล้วก็เล่น weight ไปเลย
warm ฮะ warm พอให้ร่างกายอบอุ่นแล้วก็
ครับครับ
อ๋อ
แล้วแล้วมันก็ขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับต้องทานอาหารนะต้องทานอาหารครับ
ใช่ครับ
ต้องทานอาหารเสริมด้วย
ใช่มันเป็นเรื่องไม่เรื่อง
ที่ถามอย่างนี้เพราะว่าคุณซีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะคะเขาหันมาเปิดฟิตเนสแล้ว
ฟิตเนส
อืม
ฟิตเนสของของของ
เออ
ใช่
ตัวเองแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ชื่ออะไรที่ไหน
ชื่อชื่ออะไร
Help
ยังไง
ชื่อ Help Me Fitness ครับ
Help me
Help me หมายความช่วยด้วย
Help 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 สุขภาพครับ
อ๋อนึกว่า
Help
อ๋อ
ที่พี่ใหญ่เป็นเทรนเนอร์อยู่ในฟิตเนสครับ
อ๋อ
อ๋อ
ก็เริ่มต้นครับเริ่มต้นเลย
ทำไมถึงมา เริ่มต้นทำไมทำไมถึงมาเปิดฟิตเนสด้วยกัน
ก็เริ่มจากนี่แหละครับก็ที่ที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ที่ผมมาเล่นกับพี่ใหญ่แล้วก็เออเล่นเล่นกันไปเล่นกันมาก็สนิทกันก็มาเล่นด้วยกันก็ชักชวนกันมาก็เลยมีความรู้สึกว่าเออวันหนึ่งแทนที่เราต้องไปไปใช้ที่ของคนอื่นเนี่ยทำไมในเมื่อพี่ใหญ่มีศักยภาพในการที่จะช่วยดูแลพวกเราก็ทำไมเราถึงไม่เปิดกันเองอะไรเงี้ยก็จะได้ไม่ต้องไปเสียค่าเช่าค่าอะไรก็ก็เลยชักชวนกันทำธุรกิจด้วยกัน
ฮะ โอ้ อืม อืม อื มอืมอืม อยู่ที่ไหนเนี่ยไอเฮล มี
Help help
เอ่อ
ฟิตเนสอะไรของคุณเนี่ย
me
วิภาวดีหกสิบสี่ครับ
เปิดทุกวันไหม
เอ่อเปิดเปิดจันทร์ถึงเสาร์ครับแต่ว่าวันวันพุธ
จันทร์ถึงเสาร์
วันพุธกับวันเสาร์ครึ่งวันครับ
จันทร์ถึงเสาร์
ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราให้ทั้งสามคนนี้นะคะเขาพาเราไปดูฟิตเนส
เออ
นะไปดูค่ะ
ครับ
กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน